ก็ ถือว่า วันนี้ก็เป็นโอกาสดี ที่โอกาสเป็นวาระหนึ่ง ที่เราจะได้สัมผัสธรรมะ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลก แต่ว่า คนก็ไม่ค่อยจะ สนใจธรรมะ แต่เป็น สิ่งที่ประเสริฐมาก ที่บอกเป็นสิ่งประเสริฐก็เพราะว่าธรรมะ จะทำให้เราพ้นทุกข์ ทำให้เราอยู่อย่างมีความสุขได้ ถ้าเราขาดธรรมะแล้วนี่ ชีวิตก็ มันมีทุกข์อยู่แล้วเกิดมาเนี่ยนะ ถ้าเราไม่มีธรรมะแล้วเนี่ย เราก็จะเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง เพิ่มทุกข์เพิ่มโทษ แล้วก็เบียดเบียนทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นโดยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้าเรามีธรรมะแล้วเนี่ยเราเข้าใจในหลักธรรมพุทธเจ้า เราก็จะไม่เบียดเบียนทั้งตัวเองและคนอื่น เราเกิดมามีทุกข์แล้วก็จะไม่เพิ่มทุกข์ให้กับตัวเองไม่เพิ่มโทษให้กับตัวเองและคนอื่น การที่เราไปเบียดเบียนคนอื่น ก็เหมือนกับเราเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง เพิ่มโทษให้กับตัวเอง จงจำคำนี้ไว้ว่า คนเนี่ย ที่เบียดเบียนคนอื่น เป็นคนที่มีความทุกข์ที่สุดในโลก เพราะคนที่คิดจะเบียดเบียนคนอื่นเนี่ย ขณะคิดนี่มันก็เป็นทุกข์ มันคิดปรุงแต่งไปว่าจะไปทำยังไงให้เขาหายนะ ทำยังไงเขาพังพินาศ ทำยังไงเขาล่มจม ทำยังไงเขาอยู่อย่างไม่มีความสุข แค่เริ่มต้นเนี่ยโยมก็ทุกข์มากแล้ว จะกินจะนอนจะทำอะไรเราก็บอกคิด แต่สิ่งที่ไม่ดีจิตใจก็เศร้าหมองนอนก็นอนไม่เป็นสุข นอนอย่างเป็นทุกข์ ขณะที่โยมลงมือทำ ในสิ่งที่เราปรุงแต่งไว้ถ้าโยมทำได้นั่นก็เป็นทุกข์อีกนั่นก็เป็นโทษให้กับตัวเองอีก เพราะสิ่งที่ทำแล้วไม่ได้ไปไหน มันก็จะติดตามตัวเราไปตลอด ไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในตัวเรานี่เองโยมจะไปแก้กรรมล้างกรรมสแกนกรรมเอ็กซเรย์กรรมไปล้างกรรมที่ไหนมันล้างไม่ได้หรอก มันล้างได้ตรงที่โยมไม่ทำ ตรงที่โยมไม่ทำ ไม่ทำกรรมนั้น มันก็ไม่ต้องไปล้างไม่ต้องไปแก้อะไรที่ไหนหรอกแค่เราไม่ทำอย่างเดียวกรรมเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้น ชีวิตเราก็มีความสุข ทำไปแล้วโยมอย่าคิดว่า มันจะมีความสุขนะ มันสุขแค่นิดเดียวสุขเท่าปลายเข็มคือมันได้ความสะใจ จริงๆคนเราเมื่อเวลาโกรธกันขึ้นมาเนี่ย มันก็พอทำเขาได้มันก็แค่ความสะใจแต่มันไม่ใช่ความสุขจริงหรือไม่จริงโยมคิดพิจารณามันไม่ใช่ความสุขมันได้แค่ความสะใจเท่านั้นเอง ความสะใจที่ได้คือที่เราได้ทำนะตรงนั้นถามว่ามันความสุขไหมไม่ใช่ มันเป็นทุกข์มันเป็นโทษให้กับตัวเองแล้วเราไปทำเขาก็ไป ทำโทษให้เขาด้วย บางคนเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็ลำบากแล้วกว่าจะหากินแต่ละวันแต่ละวันโยมคิดดูดิเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ง่ายเลย กว่าจะหากินได้กว่าจะอยู่ได้ต้องเบียดเบียนต้องแข่งแย่งกัน มากมายเหลือเกินชีวิตที่ต้องต่อสู้กันแล้วเราก็ไปเบียดเบียนกันไปเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษไปทำลายกัน มันจะดีตรงไหนใช่ไหมไม่ได้มีดีตรงไหนเลย อยู่กันเกิดกันมาแล้วเนี่ยเราก็ต่างคนต่างมามีกรรมด้วยกันทั้งนั้นแหละเดี๋ยวเราก็จะตายจากกันไปไม่มีใครอยู่คู่ของโลกใบนี้หรอก ตายกันทุกคนไม่มีใครอยู่ ดูพระเจ้าของเราดีอยู่ เป็นดวงตาของโลกเป็นนาถะของสัตว์ทั้งปวง เหล่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายมารยมยักษ์พรหม ทั้งหมด เป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งดวงตาของสรรพสัตว์ทั้งปวง ไม่ว่าใครพระเจ้ายังอยู่แค่80พระพรรษาพระองค์ยังปรินิพพานเลยโยมแล้วเราเป็นใคร เราเกิดมาเป็นปุถุชน คนมีกิเลส เราเองก็ต้องตายเหมือนกัน100 ปีเนี่ยที่เขาตั้งไว้เนี่ย แค่ประมาณ แต่ว่าไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า แค่เขาตั้งไว้นะ ไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า เหมือนนาฬิกานะโยมดูนาฬิกาดิ มันมีวิ่งไปเนี่ย วันหนึ่ง24 ชั่วโมง มันก็วิ่งของมันไปตราบใดที่ลานมันยังดีถ่านมันยังมีมันก็วิ่งของมันไป มันก็หมุนไปแหละ แต่วันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าถ่านมันจะหมดลานมันจะเสีย มันก็วิ่งไม่ถึง24 ชั่วโมงแล้ว มันก็จบลง เช่นเดียวกันเลยชีวิต100 ปีที่เขาตั้งไว้นั้นอายุขัยของมนุษย์โดยประมาณนะ แต่ถามว่าจะมีสักกี่คนอยู่ครบ100 ปี ที่เกินนะไม่ต้องพูดถึงหาได้ยากมาก ต้องบุญเก่าด้วยที่อยู่เกินนะทั้งบุญเก่า ทั้งดูแลสุขภาพร่างกายในปัจจุบันดีนะทำบุญดีต้องผสมผสานกันไป จะอยู่100 ปีให้เกินไปนั้นต้องผสมองค์ประกอบเช่นนี้เพราะนั้นที่100 ปีนั้นโดยประมาณเท่านั้นเอง ไม่มีใครจะอยู่ได้ถึง100 ปี น้อยคน น้อยคนมีอยู่แต่ว่าน้อยคน นี่แหละชีวิตคน สรุปแล้วก็ลงที่อนิจจังคือมันไม่เที่ยง เมื่อชีวิตเราเกิดมาแล้วไม่เที่ยงเราเกิดมาก็มีกรรมมีทุกข์อยู่แล้วนั้นเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็ต้องสำรวมระวังเอาไว้ว่าวันหนึ่งเราต้องตาย ไม่ได้แน่นอนเราต้องตาย ชีวิตเราเนี่ยไม่ได้แน่นอนด้วย ความตายเป็นของแน่นอนแต่ชีวิตไม่แน่นอน ให้เราสำรวมระวังไว้ ทุกวันนี้โลกก็โยมดูสิ กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างมากนะดินฟ้าอากาศ เอาอะไรเนี่ยไม่ได้เลยนอนนอนอยู่น้ำก็เอาบ้านไป นอนนอนอยู่ ต้นไม้ก็ล้มทับบ้านเราก็ตาย บางคนนอนนอนหลับไปเฉยๆ บางคนขับรถไปกลางถนนก็กลับไม่ถึงบ้าน ออกจากบ้านมาแล้วกลับไม่ถึงบ้านนี่คือความไม่แน่นอน ให้เรารู้ไว้ว่าชีวิตเกิดมานั้น อยู่ใต้ คำว่าอนิจจังคือคำว่าไม่แน่นอน และทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีทั้งหมด ที่เรามีกันที่เราขวนขวายแข่งแย่งเบียดเบียนกันเพิ่มทุกข์เพิ่มโทษให้กับตัวเองและคนอื่นสิ่งเหล่านี้ล้วนว่างเปล่า เพราะว่าเรามาตัวเปล่า เรามาตัวเปล่าเราต้องไปตัวเปล่า เพราะนั้นโยมจำไว้คนที่คิดเบียดเบียนคนอื่น เป็นคนที่ทุกข์ที่สุดในโลก ไม่มีใครทุกข์เท่ากับเราอีกแล้ว เพราะเราคิดจะเบียดเบียนเขานี่ต้องคิดต้องปรุงแต่งต้องหาอุบาย สารพัดวางแผนอะไรต่ออะไรมากมาย มันก็ไม่มีความสุขอะ โยมพิจารณาดูได้ ไม่มีความสุขโยมไปลงมือทำเขา โยมก็ไม่มีความสุขทำไปแล้วโยมก็ไม่มีความสุขหรอกโยมอาจจะโกหกคนอื่นได้ โยมอาจจะยิ้มได้ ใน สังคมในโลกในหมู่เพื่อนฝูงแต่ความจริงที่มันอยู่ในใจโยมอะโยมหนีไม่พ้นโยมหลอกไม่ได้ โยมหลอกคนทั้งโลกได้โยมหลอกตัวเองไม่ได้นี่แหละครับว่า <coughs> ความลับไม่มีในโลก ตรงนี้เอง มาอ๋อจริงๆแล้วไม่มีจริงๆ <coughs> เพราะเราทำนั้นเรารู้ และโยมรู้ด้วยว่าทุกที่ทุกแห่งนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลรักษา มีเหล่าเทวดาคอยดูอยู่ในพฤติกรรมของเรา คนอาจจะไม่เห็นแต่เทพเทวดาเห็นแต่ที่สำคัญตัวเราเห็น เพราะฉะนั้นอยากจะขอบอกเราว่าโอกาสดีวันนี้ที่เราได้มีสัมผัสธรรมกัน ก็ให้เราได้คิดถึงชีวิตมากๆเราเกิดแล้วต้องแก่เจ็บตายนะพระเจ้าพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา มีความเจ็บเป็นธรรมดา มีความตายเป็นธรรมดามีความพลัดพรากเป็นธรรมดา และสุดท้ายเรานั้น มีกรรมเป็นของของตนทำดีจากได้ดีทำชั่วจากได้ชั่ว ทำดีไปสุคติทำชั่วไปนรก นรกสวรรค์มีนะ ไม่ใช่แค่คำพูดเฉยๆหรือว่ามีแต่ตัวหนังสือหรือคำเล่าลือมีจริงๆเอาละก็บอกโยมไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะฝากให้โยมได้ ไปคิดพิจารณาถึงชีวิตกันทุกคนว่าเราเกิดมานะ เราจะต้องแก่เจ็บตายชีวิตก็ไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง อันนั้นเรามีชีวิตอยู่รีบทำความดีเสียรีบทำบุญสละละวางอะไรได้บ้างก็วางไปละไปเสีย เราเกิดมายึดมั่นถือมั่นกันเนี่ย ก็ล้วนแต่ว่าเป็นความเข้าใจผิด เพราะเรามาตัวเปล่าต้องไปตัวเปล่าเอาอะไรไปไม่ได้ไม่มีใครเอาอะไรไปได้แม้สังขารร่างกายนี้ ยังต้องเผาเลย โยมก็ดูที่จริงหรือไม่จริง เอานะก็คงจะ สมควรแก่เวลาวันนี้เอาไปแค่นี้เนาะก็ขอโมทนาสาธุกับญาติโยมทุกคนนะที่ได้มีโอกาสได้ฟังธรรมกัน ก็ให้ทุกคนได้มีสติมีปัญญาเข้าถึงความเป็นอนิจจัง คำว่าไม่เที่ยงไม่แน่นอนให้ลึกซึ้งละเอียดเอาไปพิจารณาดู เราจะได้ไม่ประมาทจะได้ไม่ลุ่มหลงชีวิตไม่หลงตัวตนไม่หลงวัยไม่หลงทรัพย์สินไม่หลงอำนาจไม่หลงบริวาร ไม่หลงยศตำแหน่ง จะทำให้เราได้ก่อกรรมทำเวรนั่นแหละจะเป็นทุกข์เป็นโทษให้กับเราติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ ไม่มีอะไรติดตามเราไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนอกจากบุญและบาป เอาละขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนสาธุ